เราสามารถนำพระอะไรมาเลี่ยมได้บ้างพี่แอล
ได้ทุกองค์เลยค่ะได้ทุกพระ
พระประธาน
แบกมาไหวไหม
อ่า
แบกมาไหวไหม
แบกถ้าแบกไหว
แบกไหวไม่ต้องเอามา
อ๋อ นึกว่านึกว่า
<laughs> เรียกไม่ได้วงเลื่อยไม่พอพระประธานขอนะคะ
มีแต่พระ พระประธานไม่ได้งั้นไม่เป็นไรแล้วเราเป็น
พระธุดงค์ก็ไม่ได้นะคะ
อ๋อไม่ได้อันนั้นเป็น
พระตัวจริงก็ไม่ต้องนะคะโอ้มีบางสาขาเขียนรับอัดพระพระพระเดินผ่านไม่มาเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้
คืออัดพลาสติกบางร้านเขียนรับอัดพระพี่งงเลยคุณทำไมใจร้ายอะคนสมัยเนี้ยพระเนี่ยนะคะก็ได้ทุกทรงได้ทุกองค์ได้ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นพระผงอย่างที่พี่ใส่พระเหรียญพระรูปหล่อเป็นเหรียญเป็นโลหะได้หมดจ้ะ
อืม นอกจากที่เราบอกไปที่ไม่ได้นั่นแหละที่เหลือก็ได้
เออ บางทีอาจจะนึกได้อีกนะไอ้ที่ไม่ได้อะแต่ว่าเอาเอาเป็นพระมาตรฐานนะจ๊ะที่ได้ที่ได้มา
<laughs> เราก็ใช้ เราก็ใช้จักรยานแล้วกันในการสวัสดี
Okay.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนในช่องครูมณี Channel ป๊อปอายคนเดิม
ครูมณี Channel พี่แอลคนสวยค่ะ
โอ้ตายแล้วค่ะหนูเพื่อไม่ให้เป็นการ
สวยไหมเดี๋ยวก่อนจะไม่ยอม
อืมสวยคุณพระคุณเจ้าสวยพุ่งทะลุจอ
จ้ะ
หนูถามเข้าเรื่องเลยค่ะพี่แอลว่า
ค่ะ
Bangkok Gold เนี่ยอนอกจากจะมีงานทองนะคะไม่ว่าจะเป็นทองรูปพรรณใส่คอใส่มือใส่ทุกอย่างได้แล้วก็มีงานทองแท่ง
ค่ะ
งานมงคลงาน Art of Gold งานพิเศษงานโอ้โหสมัยไหนนู่นนี่นั่นเนี่ย
อือหือ
ก็เราก็มีเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยยังยังยัง
อ๋อยังยังแล้วมีอะไรอีก
อุ้ยแค่นี้มันน้อยไปเรื่องบางกอกโกเนี่ยนะคะเรียกว่าครบวงจรด้านทองรูปพรรณอืมวันนี้พี่จะเอาเรื่องของกรอบพระมาอวดไม่เห็นเลยเหรอว่าวันนี้พี่พี่ประดับอะไรมาเนี่ย
อ๋อ อืม โอ้ ใหญ่ทิ่มตาเลยคุณแม่
นมเหรอ
ไม่พระ
อ๋อ
ตั้งแต่สี่แยกไฟแดงก็เห็นจ้ะองค์ขนาดนี้
จ้ะอันนี้นะคะวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องกรอบพระกรอบพระเนี่ยก็จะเป็นแบบทางบางกอกโกนะคะจะมีช่างช่างพระนั่งประจำเกือบทุกสาขา
อ๋อ คือ เรามีกรอบพระและรับเลี่ยมกรอบพระด้วย
ใช่ รับเลี่ยมกรอบพระแบบว่ารอรับได้เล
อุ้ยเลิศอะแล้วแบบเนี้ยเรามีกรอบแบบไหนบ้างคะพี่แอล
ย กรอบแบบไหนเหรอของเราเนี่ยก็จะเป็นกรอบที่เป็นแบบสำเร็จรูปรอหน้าร้านเหมือนเราเหมือนเราเลือกซื้อเสื้อผ้าอ่าเราก็มีพระอย่างน้องไอมีพระน้องไอก็พระมามาหน้าร้านแล้วช่างพระเราก็จะรับพระแล้วก็ไปวัดกรอบที่มี
อืม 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 อืม
ก็จะเป็นแบบนี้
แล้วเวลาเราไปวัดเนี่ยเราต้องเอาเอาอะไรไปบ้างคะสังฆทานหรือว่า
นี่เล่นมุกใช่ไหม
<laughs>
เวลาเราไปวัดเนี่ยนะคะดอกไม้ธูปเทียนต้องอย่าให้ไป
อ๋อไม่ไม่ใช่เราก็อยากเคิมสิเราก็เคิมตลอดเลย
อ้าว คือกรอบพระของเรานะคะก็จะมีเอ่ออย่างพระที่ท้องตลาดนิยมไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมที่พี่แอลใส่มาอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่าทรงสมเด็จทรงสามเหลี่ยมก็จะเรียกว่าทรงนางพญา
อืม อ๋อ
ทรง ทรงกลม ทรงไข่
คือเป็นทรงมาตรฐานทั่วไป
ทรง ใช่เป็นทรงมาตรฐานเนี่ยเราก็จะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ไซส์จิ๋วอะไรอย่างเงี้ยรอไว้ค่ะ
อืม คือถ้าพระของคุณลูกค้าเนี่ย fix กับกรอบได้ก็คือรอรับได้เลย
ใช่สี่สิบห้านาทีเลย
โหไวเวอร์
ใช่กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วมีกรอบแบบอ่ากรอบทองอย่างเดียวหรือว่ามีกรอบอย่างอื่นบ้างอะไรแบบนี้
กรอบเงินก็มีกรอบนาคก็มีแต่ว่าในส่วนของกรอบนาคเนี่ยก็จะต้องสั่งทำกรอบเงินก็ต้องสั่งทำเพราะว่าเราจะไม่ได้ลงของไว้แต่กรอบทองเนี่ยเป็นมาตรฐานมีอยู่แล้ว
อืม อืม แล้วอย่างกรอบอ่าที่ที่เราเห็นกันเป็นใสๆนี่เขา
Okay.
อ๋อ
เรียกว่าอะไรนะพี่แอล
เออเริ่มเริ่มต้นเนี่ยนะมันคือกรอบพระเขาเรียกว่ากรอบอะคริลิก
แค่กัน กันน้ำ อะคริลิก
อ่ากรอบอะคริลิกหรือว่าเรียกสั้นๆชื่อแบบว่ารู้จักกันทั่วไปก็คือกรอบพลาสติก
อ๋อ
กรอบพลาสติกเนี่ยดียังไงดีตรงที่ว่าถ้าเป็นน้องอายมีพระเป็นเหรียญใช่ไหมเป็นเหรียญซึ่งเป็นโลหะลูกค้าก็จะนิยมนำพระที่เป็นโลหะที่ที่เป็นเหรียญเนี่ยมาเข้ากรอบอะคริลิกก็คือกรอบพลาสติกไว้เนื่องจากเพื่อให้รักษาสภาพของเนื้อเหรียญไม่ให้เสื่อมสภาพซึ่งแบบราคาดีมากแล้วก็คุณภาพงานดีมากสวยงามมาก
ค่ะ อื ม อ้าว แล้วถ้าอย่างเรารู้แล้วว่ามีกรอบทองมีกรอบอะคริลิกพลาสติกอะไรเงี้ยเราพูดถึงพระบ้าง
อืม อือฮึ
เราสามารถนำพระอะไรมาเลี่ยมได้บ้างพี่แอล
ได้ทุกองค์เลยค่ะได้ทุกพระ
พระประธาน
แบกมาไหวไหม
อ่า
แบกมาไหวไหม
แบกถ้าแบกไหว
แบกไหวไม่ต้องเอามา
อ๋อนึกว่านึกว่า
<laughs> เรียกไม่ได้วงเลื่อยไม่พอ
มองเลยไม่พระประธานนี่ไม่สามารถหาเลื่อยได้จริง
อย่าอย่าอย่าเอามาใจพระประธานขอนะคะ
ๆมีช่างพระ เอาพระประธานไม่ได้งั้นไม่เป็นไรแล้วเราเป็น
อืม พระธุดงค์ก็ไม่ได้นะคะพระตัวจริงก็ไม่ต้องนะคะโอ้มีบางสาขาเขียนรับอัดพระพระพระเดินผ่านไม่มาเลย
อ๋อไม่ได้อันนั้นเป็น อ๋อ อ๋ออัดงี้อัดงี้
คืออัดพลาสติกบางร้านเขียนรับอัดพระพี่งงเลยคุณทำไมใจร้ายคนสมัยเนี้ย
อืมไม่ใช่อัดแบบนี้
ไม่ใช่
คนละอัดกัน
อัดพลาสติก
อัดพลาสติก
เออแต่ว่าพื้นที่มันแคบไงรับอัดพระพี่ว่าเห็นพระแม่พระเดินเดินมาพระโฉบพระโฉ
อ๋อ <laughs> เอาพักกลัว
บ อืม
ไม่ต้องเอาพะโล้มาเลี่ยมนะจ๊ะ
พะโล้มาฝากช่างก็แล้วกัน
ได้อุ้ยลองพูดเขินมาก
อืม อะไรอะไรอะไร
พูดถึงช่างพระไม่ได้
อืม อืมอยากเลี่ยมพระ
ใจสั่นอยากเลี่ยมช่างพระ
พระเนี่ยนะคะก็ได้ทุกทรงได้ทุกองค์ได้ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นพระผงอย่างที่พี่ใส่พระเหรียญพระรูปหล่อเป็นเหรียญเป็นโลหะได้หมดจ้ะ
อืม นอกจากที่เราบอกไปที่ไม่ได้นั่นแหละที่เหลือก็ได้
เออ บางทีอาจจะนึกได้อีกนะไอ้ที่ไม่ได้อะแต่ว่าเอาเอาเป็นพระมาตรฐานนะจ๊ะที่ได้ที่ได้มา
<laughs> เราก็ใช้ เราก็ใช้จักรยานแล้วกันในการคิดว่า
Okay.
วิจารณญาณ
อ๋อ มุกห้าบาทสิบบาท
อืมห้าบาทสิบบาทเล่นหมดนะมุกไม่รู้มุกเปลือกหอยหรือว่ามุกจริงเนี่ย
คิดอะไรได้ก็เล่นไปเลย และอย่างถ้าสมมุติว่าหนูเนี่ยเป็นลูกค้าหนูจะเอาพระไปเลี่ยมเนี่ยแต่พระของเราเนี่ยเราก็กลัวไงเออเออพระจะเอาพูดตรงๆจะโดนสลับไหม
อืม อ๋อ หวงของ
พระเราจะเป็นรอยไหมตอนทำจะตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือกลัวทำไงอ่ะถ้าเอาพระไปอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงของของบางกอกโกนะคะในการเลี่ยมพระเราให้รอรับได้เลยเพราะว่าเราเข้าใจถึงจิตใจลูกค้าว่าแบบบางทีเป็นของรักของหวงก็ไม่เอาจ่ริงๆไม่อยากให้ใครจับอยู่แล้วแหละแต่ว่าแล้วเราก็ไม่อยากให้คลาดสายตาเนี่ยเราก็จะจัดพื้นที่นั่งรอให้เหมือนตาต่อตามาประสานอย่างนี้เลยนี่ลูกค้านี่ช่างพระ
อื ม ใช ต้อง
คุณจะได้รับสัมผัสแบบจะบอกว่า
ม
Full เอช ดี มันก็น้อยไปอ่ะคือหกมิติอ่ะถ้าเกิดว่ามันเลื่อยมาแล้วก็มีอะไรกระเด็นคือเข้าตาเลยนะประมาณนั้นคือดูกันดูกันต่อหน้าเลยแล้วแบบ
โอ้ ก็ดีอัน อื ม
เป็นบางบางสาขามีแค่แค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้นใช่ลูกค้านั่งนี่ช่างพระนั่งนี่เห็นกัน
ก็คือเห็นตลอด
เห็นกันช็อตช็อตต่อช็อตฉากต่อฉาก
ไม่มีการว่าจะ
ไม่มี stand-in
ไม่มีเลย
อืมไม่มี
แล้วถ้าในกรณีที่บังเอิญเราเนี่ยมีธุระอาจจะต้องไปธนาคารถ้าเราฝากไว้แล้วเราไม่ได้นั่งดูเนี่ย
สบายใจได้ ของเราเนี่ยนะคะเออเราจะอบรมช่างพระเรื่องความซื่อสัตย์อยู่แล้วและในส่วนที่นั้นเราก็จะมีกล้องวงจรปิดเออในการที่จะแบบคุณไม่อยู่ดูใช่ไหมเรามีกล้องดูให้คุณเพราะว่ากล้องจะไม่มีการเผลอกล้องไม่กระพริบตาจ้าดูตลอดพี่ดูตลอดอย่างนี้เราก็จะมีกล้องอยู่บริเวณนั้นด้วย
อื ม โอเค ก็คือถ้านำพระเนี่ยมาเลี่ยมกับเราเนี่ยก็วางไว้อ่ะเขาเรียกอะไรสบายใจหายห่วงโอเคอันนี้พูดไปถึงในกรอบพระแบบ
สบายใจได้
basic ที่เรามีอยู่แบบมากมายหลายรูปแบบ
อืม ใช่
คือถ้ามีแบบฟิกกันได้ก็ได้เลย
ใช่
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเสร็จรอสี่สิบห้านาที
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเป็นหนูอยากได้อะไรที่แบบว่ามันแบบ something special อ่ะ you know like เอาพอใส่แล้วแบบ cool อ่ะรู้สึกแบบแบบโอ๊ยแบบ outstand ไม่ใช่เท่
อืม ใส่แล้วเป็นครูเหรอ อ๋อเท่เท่
เท่ใส่แล้ว
ไม่ใช่ครูไม่ใช่คุณครู
ใช่ outstanding ไม่ใช่ทางพี่เนี่ยมี option ไหนให้เลือกแบบเราไม่อยากได้แบบ basic แบบเนี้ยแต่อยากให้มันแบบ special ขึ้นมาใส่แล้วไม่เหมือนคนอื่น
Okay.
Special หมายความว่าคือมาแล้วไม่อยากได้เลยอยากจะแบบว่าฉันต้องมีเฉพาะของฉันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้เลยจ้ะพื้นฐานแบบขั้นที่หนึ่งอ่ะหนึ่งไออาจจะแบบว่าอันนี้คือกรอบทั่วไปใช่ป่ะมาตรฐานไอบอกโอ้พี่แอลหนูอยากได้ให้มันแบบว่า
ใช่ ใช่ มันเด่นขึ้นมา outstanding ขึ้นมานิดนึง
เออเด่นขึ้นมาอ่ะยกซุ้มไหมถ้ายกซุ้มก็จะเป็นในบริเวณที่ใกล้หัวเนี่ยพี่ก็จะใส่หัวสิงให้เป็นสิง
อืม อืม
เป็นสิงยกซุ้มยกซุ้มเสร็จไม่พอไหมคะแค่สิงไม่พอเอาฐานพญานาคไหมลูกนี่มีพ้ญานาคมีฐานพญานาค
ไม่พอไม่พอ โอ ใส่ฐานได้
อ่าใส่ฐานฐานพญานาคเอาดอกบัวไหมลูกก็ใส่ดอกบัวให้ตรงกลางอ่า
โอ้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
ดอกบัวจะเอาเพชรไหมลูกเดี๋ยวใส่ตาที่เพชรให้อ่าใส่เพชรที่ตาใส่ตาที่เพชรไม่ได้มึงก็ไม่ห้ามกูเลยนะ
ได้เหรอ ไม่ได้ยินอะไรเลยตอนนี้
อ่าใส่เพชรที่ตาสิงได้ถ้าจะไม่อยากใส่เพชรลงยาไหมคะอาตา
<laughs> โอ้ลงยาก็ได
ตานอ้กขาวตาในดำอื
อื
ม
ม
ลงยาเสร็จลงสีได้ลงสีน้ำเงินฟ้าแดงได้หมดทุกอย่างลูกค้าเนี่ยให้ออกแบบมาเลย
คือทำได้หมดเลย ลูกค้าออกแบบมาแล้วก็มายื่น
ออกแบบมาได้แล้วก็มาปรึกษากับช่างผู้มีประสบการณ์และช่างเขาอาจจะปรับเพราะบางทีเราอาจจะแบบว่าบูดาเปสต์เขียวเหลืองแดงแต่เขาบอกพี่ถ้าทำมาออกจะแบบว่าไม่เหมาะไม่สมไม่ควรอะไรเงี้ย
อืม ทำไม่ได้ อื ม
บางสาขาก็จะมีรูปให้ลูกค้าดู
ตัวอย่าง
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีช่างพระเราเนี่ยเขาจะไม่ขิงกันในกลุ่มไลน์ก็จะมีไลน์ช่างพระแบบวันนี้งานเข้าไว้ถ่ายรูปให้สวยๆวันนี้งาน
อืม ฝีมือฝีมือ
คือแบบส่งงานค้าแต่จริงอยากอวด
อยากอวดว่าเออทำดีแหละทำเก่ง
อืม เออวันนี้งานเยอะงานเยอะบางทีนี่นะแกะกรอบบนนู้นมารอรอโอ้ยงานเข้าเยอะไม่ใช่เช็ค
งานเยอะ คือเราไม่จำเป็นว่าเอ้ยเราใส่พระจะต้องเชยจะต้องเป็นกรอบเหมือนคนอื่นคือเราสามารถดีไซน์ได้แล้วก็มาปรึกษาช่างพระเจ๋งอ่ะช่างพระนี่เก่งอ่ะ
ใช่ ถูกถ้าผู้หญิง ถ้าผู้หญิงนี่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 มีอีกองค์หนึ่งถ้าผู้หญิง
ใส่สององค์สามองค์
เออวันนี้มีป้องกันสองสามชั้นถ้าผู้หญิงป้องกันมึงอะค่ะ
ป้องกันสองชั้นสามชั้น อันนี้เอามาป้องกันอะไรเนี่ย
ถ้าผู้หญิงนะคะเราก็จะแบบว่าเน้นเรียบๆเห็นป่ะดูมุ้งมิงฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
เฮ้ยแต่น่ารักแต่ข้างล่างก็มี detail นะหนูแอบเห็น
จ้า ไหนอ่ะ
ด้านนี่ไงกรอบกรอบกรอบมี detail
อ๋อใช่สิเพราะว่าถ้าใส่ทองทั้งหมดเปลืองไงถ้าดูออกบ้าง
อ๋อหนูจะฉลุออกบ้างฉลาด genius
อืม ทึบทั้งหมดนี่ทองกี่บาทฉลุออกบ้างอืม
อ่า ฉลุบ้างนึกว่าเป็นดีไซน์เปล่าประหยัด
อืมอืม แบบตอนแรกกะให้ฉลุทั้งองค์เลยนะช่างบอกทำไม่ได้พี่ฉลุทั้งองค์พระร่วงแน่กลายเป็นพระร่วงแน่หลวงพ่อโสธรเนี่ยร่วง
อ๋อ พูดถึงเรื่องของใบรับประกันเนี่ยก็จะลงเป็นในบัตรสมาชิกเนาะเพราะว่า
อ่ะลงในบัตรสมาชิกให้
กรอบพระเนี่ยจะไม่ได้เหมือนทองรูปพรรณที่มีน้ำหนักเอ่อตายตัว
ไม่มีน้ำหนักตายตัวเพราะว่าทองรูปพรรณเราจะมีหนึ่งสลึงสองสลึงสามสลึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันจะเป็นน้ำหนักเป็นกรัม
ใช่ ทองใช่ เป็นเป็นเป็นของแต่ละกรอบไปเลยแต่ละ
เป็นเอออย่างกรอบรหัสเดียวกันนี่ห้ากรอบน้ำหนักห้าอันนะอันนี้สองจุดสองหนึ่งสองจุดสองศูนย์สองจุดศูนย์ห้าสองจุดแปดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือไม่เหมือนกันเลย อ๋อ เราก็จะลงไปในบัตรสมาชิกว่าอ่ะกรอบของคุณพี่เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่อะไรประมาณรายละเอียดอะไรลงไปอย่างนี้ส่วนเรื่องการรับประกันก็คือตลอดอายุการใช้งานแหละแต่ว่าต้องไม่ใช่ในเคสที่ลูกค้าทำแตกต้องเป็นในเคสที่น้ำมันรั่วซึม
ใช่ น้ำหนักเท่าไหร่ อ่า อือหือใช่ อ่ะ เออ ใช่เกิดจากการทำไม่ดีเลี่ยมน้ำยาเดินไม่ถึง
เพราะว่าการเลี่ยม อะไรอันนี้ช่างเราเขาประเมินได้อยู่แล้วประสบการณ์เขาเยอะ
อืมอืมใช่ประสบการณ์ยี่สิบห้าปี
แต่อายุช่างยี่สิบสอง
ใช่นี่นี่นี่มีอีกอย่างหนึ่งนะอย่าคิดว่าถ้าเธอเอาไปสององค์แล้วต้องใช้เวลาสี่สิบห้านาทีสี่สิบห้านาทีเป็นเก้าสิบนาทีถูกไหมเธอให้เขาไปทั้งสององค์แล้วเขาทำพร้อมกันเทพมากวันนั้นน่ะลูกค้ามีมาห้าองค์กับโอ้โหอย่างนี้พี่ต้องรอทั้งวันไหมพี่ไม่ต้องห้าองค์เดี๋ยวทำพร้อมกันเลย
อืม เอ้า ก็คือไม่ไม่จำเป็นว่าห้าองค์จะต้องเป็นสี่สิบห้าคูณห้าเข้าไปไม่
อ่าใช่นางทำพร้อมกันก็คือมันก็จะมีขั้นตอนอย่างนี้ใช่ป่ะนางก็ทำอันนี้เสร็จระหว่างรออันนี้เซ็ตตัวใช่ป่ะนางก็ทำอันนี้ต่อรออันนี้เซ็ตตัวถึงเวลานะถึงเวลานางก็แบบเข้ากรอบพร้อมกันเลยสบาย
รวบ อืม โอ้ยไว
คุยลูกค้าแบบโหยเทพอะยกนิ้วให้เลยนึกว่ารอสามวันนี่ขอเมียมาสามวันอะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็คนที่ดู YouTube คลิปนี้อยู่นะคะแล้วก็สนใจที่จะเลี่ยมกรอบพระแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีวิธีแรกอ่ะก็คือเริ่มจากเราดูคลิปอยู่แล้วก็คอมเมนต์มาได้หรือว่าติดต่อไปที่
อืม
Facebook Bangkok Gold นะคะเข้าไปในข้อความแล้วก็สามารถพิมพ์ปรึกษาแอดมินได้ว่าแบบมีพระแบบนี้สนใจเลี่ยมแบบนี้ให้แอดมินเป็นที่ปรึกษาคุณได้นะคะเพราะว่าแอดมินของเราเนี่ยรู้ทุกเรื่องเก่งทุกงานบริการดีค่ะ
ดูทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ